สวัสดีครับร้านแป๊ะอะไหล่ยนต์ปราจีนครับ บี หกพัน ครับคันนี้ ซี ดับเบิลยู ดี เครื่องยนต์สองสูบคูโบต้านะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ นี่เลย ขับเคลื่อนสี่ล้อแห้งๆจากญี่ปุ่นนะครับเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะ นี่ดูเครื่องก่อนสวยมากเครื่อง เดิมๆเครื่องแห้งๆจากญี่ปุ่นน้ำไม่มีดัน ไอไม่มีครับรับประกันให้ นี่นะครับ ยางดอกเต็มนะครับแต่มีลายแตกลายงานะครับยางญี่ปุ่นมันจอดเก่านะครับ ยางจอดแตกลายงา นี่ครับโรตารี่อะไรดีหมดทุกอย่างเลย สตาร์ทเครื่องให้ดูครับ เผาหัวก่อนบิดมาทางนี้คือเผาหัวเผาเครื่อง นี่นะครับนิ่มๆเลย เครื่องนิ่มๆจากญี่ปุ่นนะครับ โรตารี่อะไรใช้งานได้หมดนะครับพร้อมใช้งานเลยนะ อ้าวเดี๋ยวเข้าโรตารี่ให้ดูสักหน่อย นี่นะครับโรตารี่มีปั่นช้าปั่นไวได้นะครับ สามารถขับได้เลยนะ นี่คือยกหาง ครับยกหางขึ้น ขับได้เลยพร้อมใช้งานเลยคันนี้รถสวยครับ เดิมจากญี่ปุ่นด้วย ขอบคุณมากครับ